สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราเอาชุดเกียร์ตัวนี้มาให้ดูนะครับ เป็นเกียร์ฝากเกียร์เรียกว่าเกียร์มูเล่นะครับ ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์นะครับ6แรงม้านะครับ6แรงม้าจนถึง เรียกว่า6แรงม้าถึง25แรงได้นะครับ สำหรับท่านที่ใช้ 13 แรงถึง 20 แรงนะครับ ก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ที่หมุนแบบนี้นะครับ เวลาที่เราใช้นะครับ เครื่องยนต์จะอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังท่าน นะครับ แล้วก็จะฉุดสายพานด้านนี้มูลตัวฉุดเครื่องด้านอยู่ด้านขวา สายพานอยู่ด้านซ้ายนะครับ สายพานก็จะมาดึงนี่นะครับ ดึง สายพานดึงแล้วก็ ตอนนี้เราใส่ที่เกียร์3นะครับ เกียร์3ก็จะอยู่ที่1:9นะครับ อันนี้9รอบ อันนี้1รอบนะครับ อย่างนี้นะครับ ดูทิศทางการหมุนนะครับ เราหมุนเดินหน้าอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะหมุนเดินหน้านะครับ หมุนเดินหน้า หมุนเดินหน้า ตัวนี้ก็หมุนเท่าเรียกว่าหมุนซ้าย พอหมุนซ้ายตัวนี้จะหมุนซ้าย นะครับ หมุนซ้าย ถ้าท่านเอาไปใส่ เฟืองท้ายนะครับ ตัวนี้จะต้องหมุนซ้ายนะครับ พอหมุนซ้ายถ้าเป็นรถธรรมดาก็ถอยหลังนะครับ เราก็ต้องกลับด้านของตัวเฟืองท้ายนะครับ หรือถ้าเป็นไว้เพลาหน้านะครับ เพลาหน้าเราก็ต้องหมุนด้านโน้นก็ได้นะครับ แล้วแต่เรากลับนะครับ ถ้าเราจะกลับเป็นแบบนี้ ก็เป็นแบบนี้นะครับ เอาเครื่องไว้ด้านนู้นหรือเครื่องยนต์ไว้ด้านนี้ก็ได้นะครับ เครื่องยนต์ด้านนี้ก็หมุน มันก็หมุนด้านเดิมนะครับ แบบนี้ เพราะว่าตัวนี้หมุนด้านนี้ หมุนเดินหน้าแบบนี้นะครับพอหมุนเดินหน้าแบบนี้ ตัวเกียร์ก็จะหมุนเดินหน้านะครับ พอหมุนเดินหน้าแต่ไอตัวเนี้ยมันเข้ามาหมุนซ้าย ตัวนี้ก็ออกซ้ายนะครับ ฉะนั้นท่านต้องดูจังหวะตัวนี้ให้ดีด้วยนะครับ การทดนะครับเอามาให้ดูนะครับ ว่าท่านต้องการให้หมุนซ้ายหรือหมุนขวา แต่ถ้าช่าง DIY ทั่วไปก็จะไม่มีปัญหานะครับ เราก็จะไปกลับไอตัวเฟืองท้ายนะครับกลับด้านบนไว้ด้านล่าง จากเดินถอยหลังจากมันวิ่งถอยหลังแล้วมันก็จะวิ่งเดินหน้านะครับ ตัวนี้เราเอามาให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับประกอบด้วย ตัวเกียร์นะครับ เกียร์เดินหน้า3ถอยหลัง1นะครับ แล้วก็ตัวจำปานะครับ ตัวปอกจำปาตัวต่อนี่1ตัวนะครับ ตัวปอก1ตัว แล้วก็ตัว ไอ้ตัวนี้ ตัว กับเกียร์นะครับ ตัวนี้จะได้กำลังนะครับ แต่ว่าไม่มีน้ำมันนะครับ ในภายในจะมีแต่จระบีนะครับ ก็แบบนี้นะครับ เฟืองเล็กตัวนี้20 มิลตัวนี้25 มิลนะครับ25 มิลกับ20 มิลนะครับใส่20 มิลไปนะครับ25 มิลอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุน หรือถ้าท่านต้องการให้หมุนขวานะครับท่านก็ต้องเอาเครื่องยนต์ไปไว้ด้านนี้นะครับหรือด้านนู้นนะครับเพื่อฉุดสายพานกลับทางนะครับเกียร์นี่หมุนได้ทั้งสองทางนะครับกลับทางเวลาถอยหลังก็จะถอยหลังเวลาเดินหน้าก็จะให้เดินหน้าถ้าเราต้องการเอาไปขับหลังนะครับก็แบบนี้นะครับขับหลัง เราไม่ต้องการจะกลับไอ้ตัว เฟืองท้ายนะครับเราก็ใช้แบบนี้หมุนเดินหน้าอย่างนี้นะครับ เครื่องก็ต้องไปอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับตรงนี้เราต้องออกแบบดูนะครับว่าเราจะไว้ด้านไหน เรียกว่าถ้าเครื่องยนต์ดึงฉุดด้านนี้ ตัวนี้จะหมุนถอยหลัง ถ้าเครื่องยนต์ฉุดด้านนี้ ตัวนี้ก็จะหมุนเดินหน้านะครับ เพราะตัวนี้เขาแบบนี้นะครับออกแบบมาให้เป็นแบบนี้ นี่นะครับ เห็นชัดไหมครับ พอเป็นแบบนี้นะครับเราก็จะสามารถจะคำนวณงานได้นะครับแบบนี้ ถ้าเราหันไปด้านนู้น ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับหมุนขวาก็คือขวาอันนี้ขวาอันนู้นก็จะหมุนขวาขวาออกขวาเข้าขวาออกนะครับ ซ้ายเข้าซ้ายออกนะครับ เรียกว่าซ้ายเข้าอันนี้เข้า ซ้ายก็ต้องออกนะครับหมุนซ้ายเหมือนกันซ้ายออก ขวาเข้าขวาออกนะครับ นี่พอเราเอามาใส่แล้วนะครับเราก็ จะสามารถคำนวณทิศทางได้นะครับเวลาเอาไปใช้งานหรือออกแบบนะครับเราต้องคำนวณตัวนี้ก่อนนะครับว่าทางเข้าเนี่ยหมุนด้านไหนนะครับ ทางเข้าหมุนด้านไหนทางออกจะหมุนด้านนั้นทีนี้ทางออกหมุนด้านนั้นเนี่ยเราต้องไปดูที่เฟืองท้ายว่า มันหมุนด้านนั้นมันจะเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ เราก็ต้องลองวางทิศทางดูอีกทีหนึ่ง นะครับแต่ตัวนี้ภายในแก้ไขไม่ได้นะครับก็ต้องใช้แบบนี้ ครับ โอเคเนาะ และทางออกนะครับตัวนี้เพลาใหญ่ แข็งแรงนะครับท่านจะไปใช้จำปา20 มิลไม่ได้ตัวนี้ใช้จำปา20 มิลไม่ได้ต้องเป็นจำปา25 มิลนะครับ เราก็ต้องมีจำปาเพิ่ม25 มิลนะครับ อันนี้ สำหรับจำปา25 มิล นะครับ นี่จำปา25 มิลถ้าเพลา25 มิลก็ เอาไปต่ออันนี้ก็เอาไปต่อ ไอ้ยอยนะครับต่อใช้ยอย25 มิลนะครับ ใช้ยอย25 มิลออกไป นะครับ หรือถ้าท่านไม่สะดวกที่จะเปลี่ยนตัวนี้เราก็มีอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวหล่อน้ำมันเป็นตัวน้ำมันนะครับ ก็คือตัว ตัวนี้นะครับเป็นตัวน้ำมัน ตัวนี้เฟืองจะเท่ากันหมดนะครับ20 มิลทั้ง4ทั้ง3ด้านนะครับ20 มิลใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ตัวนี้หมุน ขวา ตัวนี้จะถอยนะครับ ตัวนี้เลือกได้เลย ถ้าเป็นตัวนี้เลือกได้เป็นอเนกประสงค์นะครับ ไม่จำกัดนะครับ ไม่ต้องย้ายเครื่อง เครื่องอยู่ด้านไหนก็ได้นะครับ เราหมุนเดินหน้านี่นะครับ เดินหน้า เดินหน้า แล้วถ้าเราต้องการให้ตัวนี้ไปขับหน้า ขับล้อหน้านะครับ ขับล้อหน้า หมุนซ้ายนะครับ อันนี้เดินหน้า อันนี้หมุนซ้าย นะครับ อันนี้หมุนซ้าย ถ้าเราต้องการให้ตัวนี้หมุนขวา โดยที่เครื่องยนต์ยังอยู่เหมือนเดิม เราก็กลับตัวนี้นะครับ กลับด้าน นะครับ ตัวนี้หมุนซ้าย ตัวนี้หมุนขวานะครับ นี่นะครับ ให้ดูเลย ตัวนี้ตัว L ตัวนี้ตัว R นะครับ LR นะครับ ตัวนี้ ก็ L นะครับ L L R ตามนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เราต้องการกลับ จะได้แบบนี้ นะครับ อันนี้จะหมุนซ้าย อันนี้จะหมุนขวา นะครับ สำหรับตัวนี้ก็อเนกประสงค์ดีนะครับ แต่ว่าราคาแพง ถ้าเป็นตัวถูกเราก็ต้องคำนวณด้าน การถูกไว้ก่อนนะครับว่าเราจะ ไปกลับตัวเฟืองท้ายได้ไหมนะครับ ก็เอามาให้ชมเท่านี้นะครับสำหรับทุกท่านที่ ติดตามเพจ แล้วก็เว็บ แล้วก็ Facebook YouTube TikTok นะครับ ของทีมงานกลุ่ม NPT Shop ร้าน nagprat แล้วก็ กลุ่มผลงานนักประดิษฐ์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านใหม่ที่เข้ามานะครับ ขอบคุณมากครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ